สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆบน YouTube แอดมินทุกช่อง ทักทายพี่น้องทางสปป.ลาวนะคะ ช่องพี่หลิวนำพี่หลิวพารวยนะคะ ได้นำแนวทาง งวดที่แล้วมาย้อนหลังให้รับชมกันนะคะ งวดวันที่ 26 เดือน 10 65 โค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังฝากคำเตือนทางช่องทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่อายุต่ำกว่า 11 ปีผู้ปกครองควรแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋าเบิ่งย้อนหลังนะจ๊ะแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ 26 เดือน 10 65 โค้งสุดท้ายบนล่างไปกลับนะคะ ผลที่ออกนะคะ เลขตารางนะคะ98 41 74 174 บน 41 ล่างนะคะ แล้วก็ 98 ชุดล่างชุด 6 ตัวนะคะ ตัวเลขพี่หลิวก็มา เลขวิ่ง 4 สายวิ่งสายรูดก็มานะคะ ก็เข้านะคะ แล้วก็ 9 กับ 8 ก็มาด้วยกันเป็น 98 ล่างชุด 6 ตัว 98 ตรงๆนะคะ แล้วก็พอดีพี่หลิวก็ทำแบบนี้เนาะ ก็แต่ว่ามันซ้ำมันเข่าเนาะพี่ก็เหมือนเข้าคือเลขตารางก็มา คือบอกเพื่อนๆเลยว่าจับได้เนาะจ้ะ4774นี่เนาะจ้ะนะคะ แล้วก็ 89 นะคะแตกบนแตกล่างนะคะ ปังนะคะ ถือว่ายังปังอยู่นะคะ ยังเดินดีอยู่สูตรอมตะ แล้วก็โค้งสุดท้ายที่นำสูตรอมตะมาลงโค้งสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆจะปังอยู่จ้ะยังได้กับปังคือเก่าเนาะจ้ะปังงวดที่ 3 ติดต่อกันเนาะเรามาลุ้นงวดต่อไปงวดที่ 4 จะยังคงเดินดีไหมนะคะ สูตรอมตะพี่น้องจ้ะนี่เพื่อนๆจ้าเรามารับชมนะคะ แนวทางลาวพัฒนาวันงวดโค้งสุดท้ายบนล่างไปกับงวดวันที่ 28 เดือน 10 65 นะคะ เดือน 10 เดือนตุลาคมเนาะวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ เลขตารางมาด้วยนะคะ เลขตารางนะคะ แล้วก็เลขเด่นก็ให้ 602 นะคะ งวดนี้ ท่านที่เข้ามารับชมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อแจ้งเตือนได้รับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ กดแชร์เพื่อ เขาเรียกว่าอะไรเปิดกดแชร์เพื่อจะได้ เปิด การมองเห็นนะคะการมองเห็นเนาะจ้ะ เด่นงวดนี้นะคะ65 09 06 32นะคะงวดนี้ เด่นเน้นให้เลยนะคะ95 02 96 05เด่นเน้นให้95 69 05นะคะเพื่อนๆ อัน เลขตารางนี่ก็จับได้เด้อพี่น้องบางคนอาจจะจับ พี่หลิวจับยังไม่วางเลยงวดที่แล้วอ่ะ คือ4กับ7แต่ไม่ได้วางบนนี้นะคะ ก็ยังเข้าอยู่เนาะ เลข3ตัวเนาะพี่น้องจ้ะ053 590นะคะ เรามาลุ้นกันว่างวดที่4นะคะงวดนี้จะยังเดินดีไหมนะคะแนวทางลาวพัฒนาสูตรโค้งสุดท้ายและอมตะนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเป็นเพียงแนวทางนะคะการคำนวณตัวเลขนะคะจากถ้ามาตามสูตรเขาก็จะมาเนาะ ถ้าเขาหลุดเขาก็ไม่มาตามสูตรเนาะ นะคะขอบคุณที่มารับชมร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ